เรามาดูคาดการณ์ ของ week หน้ากัน ตอนนี้ผมจะอิงจากของ Twitter X ของคุณ ASY ของคุณฟุตนะ อิงจากภาคหลักนะทุกคนอเล็กซานเดอร์อีซักคนนี้เข้ามาแล้วไง เปิดมาตัวแรกก็โหดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูรวมๆกันดีกว่า มีฟานไดด้วยครับ นี่ตัวแรกเปิดมาแบบโอ้โห ตัวที่ 2 เป็นซาร่า ซาร่าดิแคนไลท์แล้วก็เป็นอีซักนะ สองเท้า ไม่รู้ว่าความอึดเขาจะเพิ่มเป็น 4 ดาวครึ่งไหม เพราะเขาเป็นความอึด 4 ดาวนะปกติปี ล่าสุดเขา แล้วก็มีฮาแลนด์ซาลีบา โคพาเมอร์นะยังมานะ อีกตัวหนึ่งกาเวนแบก ผมว่าตัวนี้น่าเล่นมากเลยของริเวอร์เนี่ย stat ของ ฟีฟ่าภาคหลักเขาแบบดีมากครับ นิวกุลลิตได้นะตัวเนี้ย รับลุกได้หมดเลย แล้วก็เป็นกาเบียล เทนอเล็กซานเดอร์อาโน แล้วก็ GK ตัวนี้ของฟอเรส มาทุตคุนย่า แม็กอาริเตอร์ เด็กนอนก็มา แบ็กซ้าย บูโน่เฟอร์นันเดส คริสวูด ซาก้า แล้วก็โรบินสัน มิโตมะนะ เป็นการ์ดสีม่วง เป็น moment แล้วก็เป็นทาคอฟกี้หลักๆประมาณนี้ ไอคอนยังไม่แน่ใจว่าใครจะมาบ้างนะ แล้วก็อีกอันนึงมันจะเป็นแชมเปี้ยนชิพเป็นลีกรองไหมฮะตัวนี้ ไม่รู้ว่าภาคเรานี่จะเข้าไหม เป็นดิวิชั่น2อะไม่รู้ว่าภาคของ FC Mobile มันจะเข้าหรือเปล่า แต่หลักๆก็ประมาณนี้ฮะ Team of the Season เรามาดูตัวอื่นกันด้วย นี่จาคอบเมอร์ฟี่ น่าจะเป็นร่างเล็กเหรอ อันนี้ร่างใหญ่เหรอกาวเป็นแบกอะตัวนี้โหย stat น่าเล่นมากครับ หลักๆประมาณนี้เลยทุกคน week หน้า แล้วก็รอชมเป็นไอคอนไม่แน่ใจว่าตัวไหนจะมาบ้างนะ ก็รอติดตามกันนะครับ
In my blood, in my soul, in my sight. Boom bap never dies, keep it shining through the night.